สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast 360องศาพาที ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางเพจ Facebook YouTube และ SoundCloud ศธ360องศา อยู่กับดิฉันสุกัญญา จันทรสมโภชน์ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีเรื่องการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ตามที่มีผู้ปกครองร้องเรียนเรื่องการเก็บเงินด้านการศึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ลงนามในประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวปฏิบัติการเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษาและค่าธรรมเนียมอื่นๆ โดยให้ถือปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เราไปฟังเสียงจากท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายสุภัทร จำปาทอง ที่จะมาอธิบายถึงเรื่องนี้กันค่ะ
โรงเรียนในประเทศไทยมีเยอะแยะเลยเอาเป็นโรงเรียนก่อนแล้วกันเนาะส่วนมากใช้คำว่าโรงเรียนก็มีโรงเรียนของสพฐโรงเรียนของสชซึ่งมีการดำเนินการที่แตกต่างกันนะครับเรามีการให้เงินอุดหนุนรายหัว ใช้จ่าย5รายการให้กับผู้เรียนให้กับผู้ปกครองนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมการศึกษาปกติแล้วก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นบางคนก็เรียกค่าธรรมเนียมอื่นๆเช่นค่าแอร์ค่าใช้จ่ายเรียนว่ายน้ำค่าใช้จ่ายเรียนพิเศษอื่นๆในโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะมีนะครับก็เราแยกเป็น2ส่วนนะครับเป็นค่าธรรมเนียมการศึกษาปกติกับค่าธรรมเนียมอื่นประกาศฉบับนี้ของท่านรัฐมนตรีก็ให้คำแนะนำครับว่าสถานศึกษานะครับถ้ามีค่าใช้จ่ายใดที่คิดว่าไม่ได้เป็นการให้บริการก็อาจจะขอลดหย่อนได้ถูกไหมข้อหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการเรื่องพวกนี้คงจะต้องดำเนินการโดยเป็นความเห็นร่วมกันของกรรมการโรงเรียนละมั้งกับทางผู้ปกครองผมไม่แน่ใจใช้สมาคมผู้ปกครองได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่ทั้งเพิ่มขึ้นลดลง นะครับก็ต้องดูเป็นรายๆไปแต่ก็มีคำถามเล็กๆวันก่อนยกตัวอย่าง in detail นะครับ ตอนนี้โรงเรียนไม่ได้เปิดการเรียนการสอนในพื้นที่เพราะในค่าว่ายน้ำไม่ได้ใช้พื้นที่อย่างเงี้ยไงก็อาจจะต้องเว็บไปหรือบางคนคุยเรื่องค่าเรียนพิเศษบางเรื่องค่าแอร์อย่างเงี้ยไม่ได้ไปควรจะต้องยกไหมอันนี้ก็โรงเรียนก็ต้องไป คุยต้องเห็นใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายผมย้ำนะครับต้องเป็นความเห็นร่วมกันสองฝ่ายและเป็นการทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจกันเพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราทำคือคุณภาพการศึกษาของเยาวชนของเรา นะครับก็โดยหลักการก็ผมคิดว่าหลักการที่ท่านรัฐมนตรีประกาศไปก็เป็นหลักการกว้างๆเขาจะต้องหารือกันนะครับก็ต้องหารือ
และนี่ก็เป็นคำอธิบายจากท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีเสียงจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอัมพร พินะสาค่ะ เพื่อยืนยันแนวปฏิบัติในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ไปฟังกันค่ะ
ในส่วนของสพฐก็เช่นเดียวกันเหมือนท่านปลัดนำเรียนว่าโรงเรียนเรามีทั้งของรัฐและของเอกชน แต่ส่วนของสพฐก็เป็นของรัฐ ในขณะเดียวกันของรัฐนี่ก็มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลายรูปแบบเหมือนกัน เช่นโรงเรียนบางโรงเรียนก็จัดแบบ EP MEP ที่มีลักษณะเป็นห้องเรียนพิเศษเฉพาะแล้วก็จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไอ้ตรงนั้นก็จะอยู่ในประกาศว่าใครจะเรียนในชั้นนี้ต้องเก็บเงินอะไรอะไรอะไร
อืม อืม
ก็ว่าไปตามนั้นส่วนกลุ่มที่2ก็คือโรงเรียนปกตินี่แหละแต่ต้องการจัดกิจกรรมเสริมเพื่อให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นเนี่ยทางสพฐเองก็เคยมีประกาศว่าในการเก็บค่าธรรมเนียมทางการศึกษาหรือค่าบำรุงการศึกษาเนี่ย
อืม อืม
มีประเภทที่เก็บได้เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็เขียนว่าทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าอัตราที่กำหนดจะต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ทั้งนี้ทุกรายการจะเก็บรายการใดต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา
อืม อืม อืม
และได้รับความเห็นชอบจากเขตพื้นที่จึงจะดำเนินการตรงนี้ได้อันนั้นคือหลักพื้นฐานแต่ก็สอดคล้องกันกับท่านปลัดที่บอกว่าในภาวะที่มันไม่ปกติ
อ่าภาวะนี้
เพราะโรคภัยไข้เจ็บมันมาและเศรษฐกิจบ้านของผู้ปกครองก็อยู่ในระดับอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเองก็ต้องเอากลับไปสื่อสารประกาศนี้ให้เชื่อมโยงกับหลักเกณฑ์ที่เราออกไปว่ามีส่วนไหนที่มันไม่มีความจำเป็นแล้วจะเพิ่มความเดือดร้อนและเป็นภาระผู้ปกครองเนี่ย
เออ อืม
ที่จะลดได้ไม่เก็บได้เราก็ควรจะหาวิธีการลดตรงนั้น
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในภายใต้บริบทและความจำเป็นของแต่ละพื้นที่
อืม
และความสมัครใจของผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษาในแต่ละแห่งที่ต้องการให้บุตรหลานเขาเป็นยังไงมันก็เหมือนกับโรงงานนะโรงเรียนก็เหมือนกับโรงงานผลิตคนนะถ้ามันขาดปัจจัยที่เพียงพอมันก็ผลิตออกมาไม่มีคุณภาพ
อืม เออ อ่าอ่า
ถ้ามันขาดส่วนนี้ส่วนนี้ไป แต่ส่วนไหนที่มันพอดี ที่มันไม่ให้เกิดการเดือดร้อนเช่นบางโรงเรียนอาจจะมีผู้ปกครองที่มีตังลงทุนบริจาคให้เลยคนเดียวเป็น 2-3 แสน
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บในกอในขอในคออีกสมมติอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีประกาศเนี่ยคงมีเจตนาว่าต้องการให้โรงเรียนกับผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษาเนี่ยลองกลับไปดูสิ่งนี้ซิว่าอะไรที่จะเอื้ออาทรกันได้หรือลดภาระให้กับผู้ปกครองได้ภายใต้ภาวะวิกฤตก็ได้ออกประกาศนี้มาซึ่งสพฐก็จะเอาแนวนี้ไปสู่การปฏิบัติอีกทีว่าจะทำอะไรส่วนไหนได้อย่างไรในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นโอกาสและหลักว่าวันนี้แน่นอนในภาวะวิกฤตอย่างนี้ไม่มีใครหรอกคิดว่ามันจะไม่เกิดปัญหามันเกิดแน่แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นบนพื้นฐานว่าทุกคนต้องการผลผลิตคือตัวเด็กผู้เรียน
อืม อืม
วันนี้ต้องถามผู้ปกครองว่าถ้าไม่จ่ายตังมาเพิ่มตรงนี้โรงเรียนก็จัดการได้แค่นี้นะถ้าผู้รับผลประโยชน์พอใจที่จะรับแค่นั้น
อืม
ก็มันก็คุยกันระหว่างผู้ปกครองกับ
อืม
โรงเรียนถูกไหมแต่ถ้าผู้ปกครองบอกว่าเฮ้ยอยากได้คุณภาพเท่าเดิมแต่ว่าฉันไม่จ่ายตังค์นะซึ่งมันก็คงไม่มีหรอกในโลกความเป็นจริงตรงนี้มันต้องคุยกันว่าแน่นอนเมื่อเรามีสินค้าดีต้นทุนก็ต้องสูงแต่ถ้าเราอยากลดต้นทุนผลผลิตมันก็ต้องต่ำวิธีการจัดการก็ต้องต่ำแต่ต้องอยู่บนความพอใจของทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นถึงไม่อยากว่าให้เป็นบล็อกเดียวกัน
อ่า
ให้อยู่ที่บริบท
หลักการของท่านนำพรก็คือว่าแต่ละสถาบันแต่ละโรงเรียนมีการจัดการศึกษาที่แตกต่างในสไตล์ที่แตกต่างกัน
อืมอืม อืม
บริบทไม่เหมือนกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษานั้นอาจจะลดได้หรือไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
ต้องเป็นความเห็นร่วมกันของสถานศึกษากรรมการโรงเรียน
ครับ ครับ
แล้วก็
เขตพื้นที่
ผู้ปกครองที่จะต้องตรงไปตรงมาแฟร์กันนะครับพูดง่ายๆอะไรที่
ครับ
ลดได้ก็ช่วยกันได้บ้าง
ครับ
นะครับอะไรที่คิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่น้องถามเมื่อกี้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ maintain เช่นครูต่างชาติก็ต้องจ่ายก็คง
อืม
นับง่ายๆแต่ส่วนมากก็มักจะบอกกันว่าเพราะการเรียนการสอนเปลี่ยนแปลงไปเช่นค่าแอร์ผมยกตัวอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช้สถานที่
อันนี้ก็ไม่ควรเก็บ
นะครับอย่างเงี้ย หรือบางคนก็มักจะแจ้งถามว่าอาหารกลางวันไม่ได้ไป
อืม
อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่ายังต้อง support อะไรกันไหมถ้าเป็น detail นะครับแต่ว่าจริงๆโดยหลักนี้คือเป็นความเอื้ออาทรระหว่างกันระหว่างสถานศึกษากับกรรมการโรงเรียน
ครับ ครับ ครับ
กับผู้ปกครองนะครับที่จะดูแลบุตรหลานเราให้มีคุณภาพที่ดีที่สุดอันนี้เป็นแค่หลักการกว้างๆนะครับที่ท่านรัฐมนตรีเขียนไว้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลักการกว้างๆท่านจะต้องไปคุยกันใจผมที่คุยกับท่านอภรเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาจริงๆสถานศึกษาจะมีความตัดสินใจที่แตกต่างกัน
ใช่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 
อืม
พื้นที่ที่แตกต่างวิธีการจัดการศึกษาที่แตกต่างวิธีการที่ไม่เหมือนกัน
คือ เสริมท่านมาก็คือว่าโรงเรียนต้องไปจัดลำดับ priority ความสำคัญของรายการทั้งหมด
อืม
แล้วอะไรที่ไม่จำเป็นที่นี่ได้ก็ไปคุยกัน
ไปอ่า
ที่จะให้บนพื้นฐานของความสุขทุกฝ่าย แล้ว
พูดดีมากเลย
<laughs> แล้วก็ผลผลิตออกมานี่เป็นที่พอใจร่วมกัน
และนี่ก็เป็นเรื่องราวการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ที่นำมาฝากกันในครั้งนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้นโปรดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ